รอบนี้มันจะโดดได้ไหม อ่ะมีทางแยกไป
นี่นี่นี่มานี่มานี่
มานี่นี่มาไหน
หอคอยอีกฝั่งนึงอ่ะคุณอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ในข้างบนเนี่ยเขาวงกตอะไรก็ไม่รู้
คน ก็มันมีกล่องอยู่เนี่ย
ตรงนี้ก็อาจจะมีกล่องก็เป็นได้
ก็เขาเจอไปแล้วอันนึงมันก็อีกอันนึงมันอยู่ที่เขาเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวเจออะไรวะเนี่ยเจออะไรวะเนี่ยมันเป็นบล็อก redstone อะไรสักอย่าง
เหรอเอามาด้วยก็ได้
มันเอามาด้วยไม่ได้ มันบล็อกขวางไว้อยู่อะ
อันนี้เจอปุ่มเนี่ยเจอปุ่มเจอปุ่มครบ
เจอกี่ปุ่มแล้วมันด่านนี้มันให้หากี่ปุ่ม
สองเองครบแล้วไง
ครบแล้วเหรอโอเคแล้วตรงนี้มันให้ขึ้นมาเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้
หอยหลอด
อยู่ไหนอะ
ไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นชื่อเธอแวบ
แล้วตอนนี้อยู่ไหนก็กลับมาทางเดิมสิคุณมาทางไหนคุณก็กลับมาทางนั้นสิ
ๆอ่ะ มาแล้วบนเป็นหมีกินผึ้งมาแล้วไหนไหนปุ่ม
นี่อยู่นี่อันนึงอันเนี้ยที่แปะตรงนี้นะอยู่ข้างในนู้นแล้วอีกอันนึงอยู่ทางนี้กระโดดตายกระโดดตายเนี่ยขึ้นไปข้างบนนู้นขึ้นไปเองลงสิลองขึ้นไป
อ่ะ กระโดดตายกระโดดตายว่าแต่กระโดดตาย
ตายอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ
ไม่เห็นตายเลย
โดดไปสิโดดไปเลยโดดไปเลย
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
นู่นบนยอดนู่นไม่เห็นตายเลยคุณก็รู้ว่าปลากลัวสำหรับเขามันคืออะไร
มันคือนรกโอ้นั่น
อะ
ทำไมกระตก
กระตุกเขารีสปาวมั้ง
อ๋อนี่มันต้องโดดอย่างนี้
โดดยกมา
อ้าวปุ่มไม่มีนี่
ก็เอาไปแล้วไงเอาไปแปะแล้ว
อ้าวแล้วเดี๋ยวนะปุ่มอีกอันหนึ่งอะ
ก็แปะแล้วไง
เอาแล้วให้เขามาเพื่อมาให้ดู
เพื่อกระโดด ใช่ใช่ใช่ยังไม่เกิดเลยยากกัน ยังไม่เกิดเลย
โอเคสองปุ่มเจอแล้วนะฮะ
เกิดแล้ว เอ โอ
อย่าบอกนะว่าเป็นปุ่มนั่นไงว่าบอกแล้วว่ามันต้องมีอีก
พระเจ้ามันมีอีกแล้วเหรอลงไปใหม่คุณหลอกดาว
บอกแล้วว่ามันมีก็ว่าทำไมมันให้ขึ้นไปทำไมแต่ขึ้นไปก็ไม่เห็นเจออะไร
คุณ หลอกดาวข้างบนอะเอาแล้วข้างบนเก็บแล้วต
มาทางผิด ทาง
้องมาเก็บข้างล่างนี่ข้างล่างนี้ก็มีนี่ไปไหนแล้วปะนี่มานี่
ไหนไหน
มานี่
เอาข้างล่างมีด้วยเหรอเนี่ย
มีจ้า
โหไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ย
ไปยังไงไปไม่ได้ไปไม่เป็น
ไหนดูซิ
ไปไม่เป็นเลย
โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วไอ้ตรงนี้มายังไงเนี่ย
ไม่รู้มันมีของมันอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับเขาเอือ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 
อ้าว what the อ้าวแล้วจะผ่านยังไงวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หอยหลอดไหนลองไปใหม่ดิ
แล้วก็ไปยากอ่ะ
เฮ้ยมันวางผิดปะเนี่ย
มันมองออกมาอย่างนั้นแล้วแหละเขาก็เลยไม่รู้มัน
ไม่ใช่มันวางผิดแล้วหรือเปล่ามันวางผิดแล้วมันไม่ได้ดูหรือเปล่ามันติดบล็อกตรงนี้มันจะไปยังไงวะ
เจตนาหรือเปล่า
เจตนาแล้วไปยังไงอะติดตาย
ต้องกระโดดแบบเฉียงเซียนกระโดดจริงๆและอันนี้มันกระโดดยังไงเนี่ยมันพอดีตัวเลย
ใช่ไงนั้นแหละ
ไอ้ตู้หนังสือเนี่ยกระโดดยังไง
แล้วก็โดดแบบเลยไปเลยอ่ะโอ้ ติด ยังไงก็ติดว่ะ ไม่รู้ว่าไปทางไหนก็ติด
ยากจุงเหลือด่านชั้นหนังสือใช่ไหม
มันไม่มีกลไกอะไรเลยโอเคมาต่อกันกว่าจะโดดมาได้นะฮะมันโคตรอ้าวแล้วตรงนี้เราทำไมเราไม่เห็นเลยวะเนี่ยโอ้นี่ไง
หืม
คือปุ่มมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าเดินผ่านไปทุกรอบเลยตั้งแต่รอบที่โดดมารอบก่อนหน้านี้แล้วก็เดินวนอยู่นั้นนะหาปุ่มไม่เจอคือปุ่มมันอยู่ในกล่องไงเนี่ย
อะไร ฮะ ฮะ อ๋อ
มีเหลืออีกอันนึงใช่ไหม
อืม
อีกอันนึงอยู่ไหนยืนทำไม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 
ฮะ โอ้ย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  โอ้ย
ยืนทำไมขึ้นไปปุ่มหนึ่งอยู่ไหน
จะมาเบียดทำไมเนี่ยอ่ะ
อ้าว โอเคบันไดมาแล้วนะฮะบันไดอย่าบอกนะว่ามีอีกอะ
<laughs> ว้าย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 
อะไรสเกลเอ้ยซอมบี้สเกลอะไรล่ะ แล้วยังอ้าว
ว้ายว้ายว้ายเฮ้ยอีกแล้วเหรอเจ้าเห็นสีทองตรงนั้นไหม
ฮะเกิดอะไร โอ้เห็นแล้วครับสีทองอะแล้วยังไงต่อจะบอกนะว่าต้องไปดำลงในลาวา
แต่เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
W2 W2
อะไรอ่ะว้า
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไฟเหรอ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 เดี๋ยวก่อนไฟเหรอไฟเหรอไฟเหรอเดี๋ยวก่อนไฟเหรอไฟเหรอไฟเหรอเอือ
เอ้าเดี๋ยว ลืมไปว่า ไหล ไอห่าไฟแม่งมองไม่เห็นว่ะ เออเรียบร้อย
ไม่เกิดอีกแล้วค่ะข้าไม่เกิดข้าไม่เกิดอีกแล้ว
มาแล้ว อ๋อมัน drop ปุ่มนี่เองฮะ <laughs>
อืม
อ้าวทำไมตัวเองหายไปไหนแล้ว
โอ้ย ตายสองครั้ง Was slain by WopLastNighTV
<laughs>
เกิดก็ยากอยู่แล้วยังมาโดนแฟนตัวเองฟันตายแค้นอะไรกันนักกันนะฮะฮะ
เฮ้ยแปะแปะแล้ว
ฮะ ส ปาวก็ยากมากเลยนะกว่าจะเกิดทีนึงเนี่ยไม่พอใจขนาดต้องมาฟันให้ตายเลยเหรอ
หืม
อืมได้ทีฟันเอาฟันเอาเนี่ย
ได้ทีฟันปลาเลยไหม
อ๋อรู้แล้วเป็นคนชอบฟันใช่ไหม
เดี๋ยว มันใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่
อย่าฟันไปเรื่อยนะอย่าตายอีกนะ
แต่ เดินได้ยังเนี่ยเดินได้ยัง
ยังไม่เกิดเลยจ้า
เดี๋ยวไม่เกิดมันแหลกหรืออะไรวะเนี่ย
มัน command block มันเยอะเกินนี่
อ๋อ command block มันเยอะเกินมันก็เลยแหลกนะฮะเพราะมันต้อง300ด่านบ้าตายเยอะไปไหน
เริ่มตายทีนึงก็เกิดยากอีกตั้งหักเนี่ยเริ่มเป็นอะไรของเริ่มเนี่ยว่าปวดหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วทำไมเริ่มไม่เกิดเนี่ยว่าจะบ้าตาย
เอา เห็นยืนนิ่งๆออกแล้วเข้าใหม่ดีกว่าไหม
ว่าจะบ้าเต็มมึงไม่เกิดเนี่ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วเนี่ยโอ้ยแย่แล้วเนี่ย
กดไปเลยไหมมันน่าจะแหลกตรงเนี้ยอ้าว left the game
โอ้ โอ้ว่าไม่เกิดเนี่ยลำบากว่ามากเลยเนี่ย
รอจอยก่อน
หรือทำยังไงก็ได้อะว่าไม่เกิดโอ้ย
ได้ยังได้ยังอันนี้ไงได้แล้วโอเคกดเลย
ว่าเกิดแล้ว ว่าเกิดแล้วว่า
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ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 อะไรหัวเลยเนี่ยว่าเด
อ้าว อ้าว complete world 1เรียบร้อยแล้วนะครับ
อู้ แล้วไงต่อ
โหมันมีกี่ world เนี่ยมันมี8 world นะครับโอ้โหมีใต้น้ำด้วย <laughs> what the fuck world ที่1นะฮะ
เวอร์
world ที่1 grassland world ที่2เป็น desert world 3 เป็น
เดเซอร์
world 3เป็นใต้ดินนะอันที่4เป็น
เป็น
Arctic 5 jungle 6ท้องฟ้า7เป็น Nether 8เป็นใต้น้ำโอเคงั้นเรามา
อืม
world 2กันเลยปะ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงสเกล
ตกใจคู่สองอีกแล้วช่างมันไปละ
อ้าววัด นึกว่าจะอ้าว
<laughs> ไม่อ่านละ
เอ๊ะนี่อะไร
นี่อะไร
อ๋อไอ้ดินโอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดินรั้ว
นี่อะไร
โอ้ค้าง
โอ๊ย
มีกล่องอ้าวมีเจอปุ่มแล้วนะครับมุกเดิมๆมุกเดิมเลย
เพิ่มเติมคือค้าง
เพิ่มเติมคือ
คือค้าง
rune อันที่2ฮะ lost rune ฮะ rune ที่พังไว้ป่ะ
ลูนอะไรคือลูน
ใช่ rune ที่พังไว้จริงๆด้วยอะไรคือ rune rune คือสถานที่วัดพวกอะไร
ลูน รูนรูน
ใช่พยูน rune
รูนข้าดูแล้ว
ไหนมีตรงไหน
แล แลดูแลดูต้องปักกัวอีกแล้วปัดถั่วอีกแล้วอะ
ฮะปลากลัวอีกแล้วเหรอ
ปักกัวอีกแล้วปักกัว
ไหนต้องปลากลัวด้วยเหรอ
ก็ดูจากแมปแล้วเหมือนจะต้องปักกัว นะใช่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 ได้ไงกองกองอยู่นั่นกองกอง
ไหนกล่องอยู่นั่น
กอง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 หลังนี้หลังนี้กระโดดกระโดดแล้วเปิดกระโดดแล้วเปิดกระโดดกระโดดแล้วเปิดวิ่งวิ่งกระโดดแล้วเปิดวิ่งกระโดดแล้วเปิด
วิ่งกระโดดแล้วเปิดโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
วิ่งกระโดดแล้วเปิด
เรียบร้อยเย้
โกงมาก <laughs> จริงๆมันต้องกระโดดนู่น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 มานั่นแหละ
<laughs> ไปเถอะ
อ้าวทางไหนเนี่ยเอาทางนู้น pillar
พิลล่าพาร์ค
path พาร์ท นี่มันหน้า creeper นี่หว่า
หืม
ไม่ถึง
ข้ามีความรู้สึกสงสัยในสิ่งนี้ แล้วข้าก็โดไปแล้ว
เจอเลย อ๋อ
<laughs> ไปอย่างรวดเร็วอะจึกอะจึก
แปะ ด่านสี่อยู่ในถ้ำเอ้ยอยู่ในไอ้นี่ฮะ Sandstone Temple
ว้าย
โอ้ เอากล่องเพียบเลย
อู้กระดูกโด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 
มันจะมีกล่องซ้อนกล่องอยู่ป่ะ
โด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 กระดูก
กล่องซ้อนกล่องไม่น่ามีเอ๊ะหรือมีซูม
โอ้กระดูก
ซูมไม่เห็นนะ
โอ้กระดูกโอ้กระดูก
โดกระดูกมาทำอะไร
โอ้กระดูกไม่รู้เอามาทำไม
มันมีหลายชั้นนี่นาเนี่ย
เหรอ
ใช่เห็นมีชั้น2ด้วย แล้วก็เจอปุ่มแล้วนะฮะเรียบร้อยเลยแล้วมันต้องแปะตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้
ตรงพื้นนี่ป่ะเนี่ยพื้นเป็นโกบล็อกอะ
เขายังไปไม่ถึงไหนเลยอะ
เอากำแล้วห้องนี้ล่ะ
เพราะว่ามันต้องหาสี่อันเหรอ
น่าจะใช่
ห้องกลางมายังที่มีขนมเค้กเนี่ย
ห้องอะไรนะเอาไปแล้ว
ห้องที่มีขนมเค้กนี่ไหมมาแล้วหรอ
มาไปแล้วแล้วก็ไม่พบ นี่ไง2แล้วเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนตรงนี้แม่งโคตรเนียนเลยกล่องซ่อนปุ่มยังเนียนแปะเลยนะ
ไปเลย
แปะแปะ
ติดช่วยด้วย
ติดอะไรอะ
อ้าว
กล่องนั้นเอาไปแล้วเขาเอาไปแล้ว
อันนี้ไปได้แล้วโอ้ยติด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 โอ้ย
งั้นก็เหลือที่นี่ใช่ไหมนี่มันเป็น furnace หมดเลยนี่หว่าเจอไหม
เจอ
ทำไมไม่กดไม่ได้เมื่อกี้งั้นก็เหลืออีกอันเดียวแล้วมันอยู่ไหนอะอีกอัน
ไม่รู้
ห้องสเกลมีใครมายัง
ห้องสเกล ไปแล้วนี่
ไปแล้วเหรอ
อ๋อเจอละอยู่นี่ไง
อ้าวระวังตกเขาว่ามันต้องบึ้มแน่ๆเลย
เอ้ยเจ็บ
โอ้ยนี่ไง กาดเหรอกาดเหรอเรียบร้อยได้ปุ่มแล้วไป นี่อะไรเอาผ่านแล้วเหรอ
อืมอืม
เอาทางไหนทางนู้น นี่เลย Desert Village หมู่บ้านทะเลทราย
โอ้ หืม
หมู่บ้านทะเลทรายมันทุบไม่ได้นี่หว่าไหนมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
อู้มีโกบ็อกสองอันนะแน่แน่มีสแลบ
มี slab
อยู่ในแปลงผัก
มี slab อยู่ในแปลงผักด้วย
แล้วมันก็มีสิ่งนั้นอยู่แปะ
เฮ้ย นั่นไงมีกล่องอยู่ข้างบนนี้ด้วยโอ้ เจอแล้วเจอครบแล้วไปเลย
เอื้อ จมดิน คืออะไร
จบดิเลเวล7นะ หมู่บ้านอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะต้นกระบองเพชรโอ้เรียกไม่ถูก
หมู่บ้าน
ต้องหาอันเดียวมันไม่ได้บอกเลยว่าให้ปรับมุมมองได้เอ้ยไม่ได้นี่ ตายเลยเหรอไม่โหดร้ายอย่างนี้เขาว่าต้นนี้มันน่าสงสัยเปล่าหรือมันสร้างไว้ดัก ใต้นี้มีอะไรใต้นี้มีอะไรโหอันนี้น่าจะยากอยู่นะเพราะว่ามันมิดมากเลยอะ
เอื้อ
ตายรัวๆวัดเดอะ
ต้อง
ฮะต้องอะไร
ต้องกระโดดกระบองเพชรหรือเปล่า ไม่รู้สิจะถามดูอะ
ไม่น่าใช่นะกระโดดกระบองเพชรมันจะไปขึ้นยังไงจะไปขึ้นยังไง
ขึ้นยังไงเหรอ
ขอบ
ขึ้นอย่างนี้ไง
ไหน
นี่ไงนี่ไง
อะไรหาอะไร
กระโดดบนกระบองเพชรไง
ทำไมตรงนี้มันทำไม
กระโดดบนกระบองเพชรไง
แล้วยังไงต่อ
ก็ยืนดูกระบองเพชรไงแล้วก็หาแถวนั้นว่ามีหลุมอะไร
ไม่เห็นมันไม่เห็นใช่ไหมล่ะไม่ใช่เหรอ